สวัสดีค่ะ วันนี้ Cat the Book เป็น EP แรกนะคะ มีข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก เสียงอ่านจากหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ตอนว่าด้วยพระสูตรของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ พิมพ์เผยแพร่เมื่อปีพ.ศ. 2548 ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อ ก็คือไม่ฉลาดในเรื่องจิตของผู้อื่น ก็ควรฉลาดในเรื่องจิตของตน ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ค่ะ ได้กล่าวแนะนำว่าให้ภิกษุก็คือพิจารณาดังต่อไปนี้นะคะ ในข้อธรรมทั้งหลาย 10 ข้อนี้ 1. เรามีอภิชยาความโลภหรือไม่มีอภิชยาความโลภอยู่โดยมากหนอ 2. เรามีจิตพยาบาท ความคิดให้ร้าย หรือไม่มีจิตพยาบาทอยู่โดยมากหนอ 3. เราถูกความหดหู่ ง่วงงุน รึงรัด หรือปราศจากความหดหู่ ง่วงงุนอยู่โดยมากหนอ 4. เราฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่านอยู่โดยมากหนอ 5. เรามีความลังเลสงสัยหรือข้ามพ้นความลังเลสงสัยอยู่โดยมากหนอ 6. เรามีความโกรธหรือไม่มีความโกรธอยู่โดยมากหนอ 7. เรามีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมองอยู่โดยมากหนอ 8. เรามีกายกระสับกระส่าย หรือมีกายไม่กระสับกระส่ายอยู่โดยมากหนอ 9. เราเกียจคร้านหรือปรารภความเพียรอยู่โดยมากหนอ 10. เรามีจิตไม่ตั้งมั่นหรือมีจิตตั้งมั่นอยู่โดยมากหนอ นอกจากนี้นะคะ ยังให้เราพิจารณาว่าเราจะได้เจโตสมณะสมถะหรือความสงบแห่งจิตในภายในหรือไม่ได้หนอ และเราจะได้อธิปัญญาหรือปัญญาอันยิ่ง อันเป็นเครื่องเห็นแจ้งแห่งธรรมะหรือไม่ได้หนอ เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้ารู้ตัวมีข้อใดข้อหนึ่งใน 10 ข้อนี้ค่ะ เราก็ดูว่ามีความสงบและมีปัญญาหรือเปล่า จากนั้นถ้าไม่เห็นอะไรก็กลับไปพิจารณาใหม่ คือต้องมีฉันทะ มีความพยายาม อุตสาหะตั้งใจ ไม่ท้อถอย แล้วก็มีสติสัมปชัญญะค่ะ ในนี้บอกว่าอุปมาเหมือนคนที่มีผ้าถูกไฟไหม้ มีศีรษะถูกไฟไหม้ ดังนั้นเราก็ต้องรีบทำผ้าหรือศีรษะนั้นให้ไฟดับไปฉะนั้นนะคะ
ยังเพิ่มเติมอีกว่า
เมื่อภิกษุพิจารณารู้อย่างนี้แล้ว เราจะได้เจโตสมถะในภายใน และได้อธิปัญญาอันเป็นเครื่องเห็นแจ้งแห่งธรรมะ ดังนี้ภิกษุนั้นก็ควรทำความเพียรเพื่อตั้งอยู่ในกุศลธรรมเหล่านั้น และเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับการติดตาม Cat the Book EP แรก ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ